คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับสิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันเสาร์โดดเด่นครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาของการได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับการทำงานนะครับหรือว่าได้ฝึกฝน skill ใหม่ๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้รับมอบหมายงานที่ทำแล้วนะครับในช่วงแรกๆอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่แต่เป็นช่วงเวลาที่เมื่อได้ลองทำดูก็พบว่าจะได้เสริมทักษะบางอย่างในเรื่องงานให้กับตัวเราเองครับเรียกได้ว่าเราจะได้รับการติดอาวุธในเรื่องงานทำให้เรานั้นเก่งมากขึ้นมีความสามารถรอบด้านมากขึ้นนั่นเองครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่สามคทาจะพูดถึงการสื่อสารครับเป็นช่วงเวลาแห่งการพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆที่จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นและความสำเร็จนี้จะเป็นบันไดก้าวแรกที่จะพาคนเกิดวันเสาร์ไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อต่อไปนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องงานต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้มีเกณฑ์เดินทางบ่อยครับทั้งใกล้และไกลเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะใครที่ตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้ไปครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในเรื่องของการทำงานนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานดีมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานแต่ต้องระวังความผิดพลาดบางอย่างนะครับโดยเฉพาะความผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับผู้คนครับไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับผู้คนการมีปัญหากับคนโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นอายุไขหรืออายุงานนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการจะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้ขยับขยายครับได้ลงทุนเพิ่มได้แตกลายธุรกิจออกไปได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับระวังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับใครที่มักจะนะครับเป็นเจ้าของกิจการประเภทเซ็นอย่างเดียวนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้อยากให้อ่านเอกสารสัญญาต่างๆให้รอบคอบนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายระวังลูกน้องสร้างปัญหาที่ไม่คาดคิดให้คุณได้ครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายจะดีครับเป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีโดยเฉพาะคนที่เอาสินค้าจากต่างประเทศต่างแดนมาขายหรือคนที่ส่งออกนะครับการค้าการขายจะดีมีกำไรครับมีออเดอร์เยอะนะครับมีคนสั่งสินค้าเยอะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือปัญหาจุกจิกเหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องคนเนี่ยแหละครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานจะดีครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะครับมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเกิดขึ้นหากใครตั้งใจจะเปลี่ยนงานย้ายงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเจองานที่ใช่เจองานที่เหมาะกับตัวเรานะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นงานที่เป็นความถนัดของเราอย่างแท้จริงหรือหากใครจะเปลี่ยนสายงานย้ายสายงานไปเลยก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่พอเปลี่ยนแล้วเราเองก็กลับทำได้ดีอย่างไม่คาดคิดด้วยครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังปัญหาในเรื่องคนนั่นเองครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์การเงินมีทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ มีไพ่สามเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้ เราจะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางครับ และเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าการเงินดี โดยเฉพาะใครที่มีมากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับมีเกณฑ์ที่อาชีพเสริมนะครับ หรือว่ารายได้พิเศษของคุณในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะดีเป็นพิเศษครับ ส่วนใครที่กำลังมองในเรื่องของการอยากจะมีรายได้เพิ่มเติม นอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่นะครับ ไพ่เดอะซันจะพูดถึงการที่จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทาง มีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ เป็นช่วงเวลาที่การเงินจะดี หรือหากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่าอาจจะเริ่มต้นทำอะไรเป็นของตัวเอง ก็เรียกได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ทำแล้วสำเร็จได้ ลงทุนอะไรไป ลงทุนอะไรไว้ ก็จะสำเร็จได้ได้ผลกำไรดั่งใจคิดครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่ The Devil นะครับ ไพ่ The Devil เนี่ยจะเตือนนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนหลอก การโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินนะครับ โดยเฉพาะคนทำธุรกิจนะครับ ช่วงนี้ให้ระวังอย่าตัดสินใจบุ่มบามในเรื่องเงินนะครับ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการกล้าได้กล้าเสียในเรื่องเงิน หรือการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงิน โดยใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลต้องระวังให้ดีนะครับ ระวังในเรื่องของการใช้เงินเกินตัวนะครับ หรือว่าใช้เงินโดยขาดความยับยั้งชั่งใจ จะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตอันใกล้ได้นะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับ ถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับ หรือว่าตั้งใจว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ มีแผนจะไปซื้อบ้านซื้อรถ ก็มีเกณฑ์จะซื้อได้สำเร็จ สมดั่งความตั้งใจครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับ ใช้เงินอย่างมีสตินะครับ รอบคอบให้มากในทุกทุกการใช้จ่าย มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้าง ว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ คนเกิดวันเสาร์โชคดี ดวงดี มีไพ่ The Empress ครับ ไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ และเมื่อขึ้นอยู่ในดวงโชคลาภเราจะพูดถึงการมีโชคลาภโดยเฉพาะจากสุภาพสตรีในบ้านนำพาความโชคดีมาให้นะครับ หรือหญิงตั้งครรภ์ก็ได้เช่นกันนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงิน ความโชคดีลาภลอยจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยจะพูดถึงการเสี่ยงโชคระหว่างการเดินทาง หรือคนเกิดวันเสาร์โชคลาภของคนเกิดวันเสาร์จะมีความสัมพันธ์กับธาตุน้ำนะครับ คนเกิดวันเสาร์ที่จะโชคดีเป็นพิเศษได้แก่คนเกิดวันเสาร์ที่เป็นชาวราศีพฤษภและชาวราศีตุลครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย แต่คนเกิดวันเสาร์ในราศีอื่นๆก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับ คำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวง แนะนำให้ทำดีกตัญญูรู้คุณกับบิดามารดาโดยเฉพาะมารดานะครับ หรือหากใครจะเสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับ ตามบ้านพักคนชราก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เป็นบุญกุศลที่จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ได้ดีครับเอาละครับ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ผ่านไปนะครับ ในเรื่องโชคลาภเรามาดูกันที่ดวงสุขภาพกันบ้าง ว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงสุขภาพคนเกิดวันเสาร์มีไพ่สามดาบตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายแบบนี้ จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับระบบเลือดนะครับ หรือว่าหัวใจนะครับ ให้ระวังให้ดีนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย โดยเฉพาะเมื่อขึ้นคู่กับไพ่ราชาแห่งถ้วยจะเตือนให้ระวังในโรคภัยไข้เจ็บที่มีความสัมพันธ์กับไขมันอย่างคอเลสเตอรอลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับไพ่สิบคทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างไม่สมดุลทำงานดัก กินดึกนะครับทำงานหักโหมทำงานหนักแล้วก็นะครับกินดึกดึกนะครับพักผ่อนน้อยให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บจะถามหาได้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับแนะนำให้คนเกิดวันเสาร์นะครับพบแพทย์ตรวจสุขภาพบ้างหรือถ้าความสบายใจทางจิตวิญญาณก็แนะนำให้ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตหรือทำบุญลงศพก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันดับแรกอยากให้ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้คนเกิดวันเสาร์ดูแลสุขภาพให้ดีใครที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยควรแวะเวียนไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพบ้างนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับมาดูกันที่นะครับดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์มีไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ลงเอยกันได้ง่ายๆนะครับมีอุปสรรคมีปัญหาความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบต่างๆนะครับไพ่ห้าคทาจะชี้ให้เห็นถึงการไม่ยอมรับของผู้คนรอบข้างรอบตัวหรือคนในครอบครัวนะครับอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันครับและเป็นลักษณะของการทะเลาะกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอยากจะเอาชนะนะครับพยายามใช้เหตุผลของตัวเองยกมาเพื่อเหนือเหตุผลของอีกคนหนึ่งจนทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์และให้ระวังในเรื่องของอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ห้าคทาถ้าเป็นคู่รักเป็นแฟนกันอยู่แล้วให้ระวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีปัญหากับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงของอีกฝ่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีนะครับคิดจะรักใครชอบใครก็ดูจะไม่สมหวังสมใจหรือใครที่เพิ่งอกหักเสียใจมาก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะ move on ได้ง่ายๆครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากให้คนเกิดวันเสาร์นั้น นั่งสมาธิฝึกขันติธรรมอย่างน้อยๆนะครับ จะได้มีสติมากขึ้นนะครับ เข้าใจความทุกข์นะครับ จะได้ทุกข์น้อยลง มองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ สิ่งต่างๆรอบๆตัวนะครับ ก็จะทำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นสบายใจมากขึ้นครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามีทั้งคำทำนายที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจครับคำทำนายใดที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ